สวัสดีครับมารีวิวกลางคืนครับ ถนนสร้างใหม่ <laughs> สร้างใหม่ก็สร้างมาเป็นประมาณปีนึงครับถนนเส้นพังพวย หรือเรียกหนองควยอะไรเนาะ อยู่ระหว่างรอยต่อตำบลหนองไข่น้ำกับอำเภอกับตำบลด่านคล้า หนองไข่น้ำของอำเภอเมืองด่านคล้าของอำเภอโนนสูงครับตอนนี้มาดูว่าไฟมันติดดีไหม ครับเดินผ่านมาครับทางก็ยังสภาพดีนะครับ ไฟก็ เป็นไฟเขาเรียกอะไร อ่าโซลาร์เซลล์เนาะก็ใช้ได้ดีครับ ครับก็ ทางดีครับกลางค่ำกลางคืนผ่านมาได้สะดวกสบายนะครับ แต่ว่านู่นส่งสองกระสูตรครับ ตอนนี้ไฟปิดนะครับ อาจจะรอเปิดช่วงสงกรานต์นี่ยังไงไม่รู้ครับเนี่ย ครับนี่แต่ไฟตรงนี้ก็ ทางเลี้ยวเข้าขึ้นได้นะครับ แต่ข้างบนก็ยังไม่ขึ้นเนาะ ไม่ขึ้นเลยแต่ว่า ก็ปิดบางช่วงเนาะโอเคครับข้างในคือต้องนี่คือตำบล ด่านคล้า ในบ้าน บ้านบุบ้านอะไรนะบ้านด่านคนคบอะไรนะครับครับสวัสดีครับ วันนี้วันที่ วันอาทิตย์ ที่เท่าไหร่ ที่หกเมษายนหกแปดครับ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบนาทีครับสวัสดีครับโชคดีไม่ตั้งใจครับ รถใครตะคุ่มตะคุ่ม นี่ครับ